แล้วนี่
พอแล้วพอแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวพัดลมไปไม่ได้
อืม ย้ายไปย้ายมาเลยแล้วก็ได้
ได้
ได้ได้ได้
อ่าได้อยู่แล้วบอกป้ามื้อนี้แล้วย้ายของมื้อนี้ย้ายของสองรอบแล้ว
พอแล้วถือแค่นี้ก็พออยู่เดี๋ยว
อ่า เออเดี๋ยวยุกเข้าพี่ เดี๋ยวยุกเข้า
เดี๋ยวรู้พัดลมจะ
พัดลม เดี๋ยวยุกเอาพี่ยุกเอายุกเอา ยุกเอาวางเลย
แกล้งกันนี่ว่า
นี่มาแล้วนี่ ให้ไปช่วยโอ้ช่วยกันมาแล้วพวก ย้ายของมาอีกแล้วนี่ นี่เขาแกล้งนะตอนแรกพี่เขาย้ายออกแล้วนะย้ายออกไปได้อยู่คืนเดียวนี่ ไปได้อยู่คืนไปเออย้ายออกไปได้อยู่สองคืนนี่ตอนนี้กลับมาแล้วนี่นี่ตอนนี้ย้ายของเข้าห้องอีก โอ้สุดยอดจริงๆแล้วย้ายแล้วย้ายไปทำงานหมองอื่น
เธอลาใช่
ตอนแรกคิดว่าที่อื่นจะทำงานดีมีที่พักดีพอสุดท้ายไปแล้วไม่ดีพี่เขาเลยกลับมา <laughs> พี่เขาก็เลยกลับมานี่ พอดีพี่ได้โอกาสให้เจ้าของห้องเขาทำความสะอาดให้ <laughs> นี่
เราเราไม่มีเวลาทำได้โอกาส
สุดยอดจริงๆนี่เจ้าของห้องแล้วก็ออกปุ๊บแล้วมาทำความสะอาดให้ปั๊บเลยนะนี่ โอ้นี่พี่เขาก็ย้ายห้องมาคืน
ทาสีพร้อมไหม ทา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 สี ทาน้ำมันอ่ะ
ที่นี่บ่มีงานมันเบิดเซ็นสัญญานะพี่เราก็เลยออกไป โรงงานหม่องอื่นพอไปหม่องอื่นเลยแบบ งานบ่ดีบ่งานหนักพี่เราก็เลยย้ายกลับมาหม่องเดิม
จะได้นอนสบายแล้ว
ห้องนอนก็ยาก
จะได้นอนแล้วจะได้นอน
อะไรพี่ห้องนอนที่นู้นมันเป็นอะไรห้องนอนที่นู้นน่ะดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีโอ้ <laughs> ห้องนอนก็ไม่ดีพี่เขาก็เลยย้ายมาดีกว่า
เพราะว่ามันรั่ว
ฮะ
นาวานอนกับอะไรเวลาฝนตกเปียก
ฮะนอนก็บ่ได้แล้วว่านอนอยู่แคมป์คนงานยังดีกว่า
ฮ้อน
นอนอยู่แคมป์คนงานดีกว่าเราบอกที่นู่นน่ะที่นี่ดีกว่านะห้องแค่พันสามแต่ห้องดีกว่านะพี่พันสามเนาะ ที่นู่นห้องเท่าไหร่ค่าห้อง
แค่ฟรี
พี่โอ้ โอ้พี่พี่ดีแล้วพี่
พ่ออุ่น
ถ้าพี่มันก็จริงฝนตก
จะไม่ได้นอน
<laughs> พี่โอ้ห้องพี่แต่บ่ได้นอนโอ้เฉพาะว่าแล้วฝนตกพี่เขานอนไม่ได้ทั้งคืนวันนี้ก็เลยกลับมา โอ้สุดยอดจริงๆพี่เขาก็จ้างรถมาเองอีกนะทุกคน
พี่ไม่ได้ใช้
ทำไมใช้กระทะไฟฟ้า
จักรยานก็เอามาหมด
ดีกว่านะ
ตอนกลับก็ขนไปหมด ถ้ารู้แบบนี้ไม่ไปดีกว่านะพี่เนาะ
ให้อะไร
ไปดูห้องก่อนดีแล้วเนาะ
เขาไม่เอาเหรอพี่
เออ
ไม่ไปแล้ว
เออ
ให้ก็เอาเอา
นี่พี่เราไปอยู่พุ่นบ่ไหวแม่นของเราแล้วห้องพี่อยู่แต่ว่าห้องมันบ่ดีพี่เขาก็เลยอยู่บ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ